วันนี้รายการบ่านวยกั๊กนะครับ ได้มาอยู่สถานที่จริงนะครับ อยู่สถานที่จริงคือที่ทำลำไย ทำลายลำไยทิ้ง
300 กว่าต้น
300 กว่าต้นนะครับ ดูครับ เผาทิ้งอย่างเดียว เหตุผล เกตละกะเนาะ โคตรนะครับ ลำไยไม่ออกลูกหลายปี
ลงทุนไปก็บ่ได้คืน
ลงตื้นไปก็บ่ได้คืนสักบาท ปุ๋ยแก่นปั่นปลายเนาะ
แก่นปัญหา
แก่นปัญหาเนี่ย เผาเป็นโลเนาะ
เผาเป็นโล
ฮะ
เอาเป็นโล
เป็นโล
ใช้ไฟอย่างเดียว
ได้กำไรอย่างเดียวเนาะ เป็นโล <laughs> ได้กำไรหมิ่น
เผาถ่านกำไรหมิ่น
นั่นเป็นคำคมของเมืองเหนือนะครับ ถ้าเผาถ่านเขาจะได้กำไรหมิ่น <laughs> แปลว่าถ่านนั้นเป็นสีดำนะครับ กำไรนี่น่าจะเป็นสีดำของถ่าน บ้านผมเรียกว่าเผาถ่านได้กำไรหมิ่น ต้นลำไยนะครับ เห็นสวย สวยมากนะครับ เห็นใบนะครับ สวย ถอยหลัง 3 เดือนที่แล้วมา ลูกเต็มต้นเนาะ
ลูกเต็มต้น
ลูกเต็มต้น แต่ฝนแล้ง สลัดลูกทิ้ง 10 กว่าวันที่ผ่านมาฝนลง
ฝนลง
ใบก็งามกะ
ใบก็งาม บ่มีหน่วยแล้ว
<laughs>
กลาย หน่วยก็แตกร่วงเลย
กลายเป็นพันธุ์ดูไบ
ดูไบ
นั่น
ตัดเผาถ่านกำไรหมิ่น
นั่น <laughs> เอามา วันนี้ได้ปะคนเฒ่ามาเล่าความหลัง เป็นเกษตรกรนะครับ ทั้งสองท่านนี้ คุณพ่ออยู่ในวงการของลำไย ท่านรู้นะครับ ท่านรู้ว่าอันไหนดีไม่ดี วันนี้ท่านจะมาแนะนำลูกหลานครับ มือใหม่หัดขับ มือใหม่ที่จะปลูกลำไย ดูสวนนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ คุณพ่อคุณแม่จะปลูกลำไยแนะนำหรือเปล่าล่ะฮะ
ไม่แนะนำแล้ว จะปลูกลำไยต่อไปเนาะ มีแต่แห้งแล้งอย่างเดียว อีก 3 ปีมันจะแล้ง
นั่น หมายความว่าบ่หื้อปลูกแล้วเนาะ
บ่หื้อปลูกแล้ว
บ่หื้อปลูกแล้วนะครับ
มันจะแล้งตอนนี้ไปมัน 3 ปี
คนรุ่นใหม่นี่เขาบ่ปลูกกันแล้ว
อ๋อ เขาจะขายที่อย่างเดียว อ๋อ คนรุ่นใหม่น่ะ
เคยได้สูงสุดลำไยนี้เคยได้กี่บาทนี่ ที่สวนคุณตั้น
แต่ก่อนนี่มันก็แปงเนาะ
แต่ก่อนก็แปงอ๋อ
กิโล 20 กว่าบาท 30 บาทลงมา 25 ลงมา
มันแถว 40 ปุ้นกันนะ
แต่ก่อนน่ะ
เป็น 10 กว่าปีแต่มันย้อน
แต่ก่อนลำรถนี่ได้ไป 3-4 หมื่นปุ้นแต่ก่อนเนาะ
ได้แต่ อาศัยแต่ก่อนนี่มันไอ้
เมื่อเดียวก็แต่ก่อนบ่เหมือนกันแล้ว
ฝนมันเนาะ
ก่อนฝนมันดี
ฝนเปิ้นดีเนาะ
หนาวก็หนาว
หนาวก็หนาว
หนาว
หน้าดอกลำไยจะออกดอกนี่เปิ้นหนาวก่อน ตามฤดูกาล
บ่าเดี่ยวนี่เหมือนว่ากะ
หน้าฝนก็บ่มีฝน
ใค่ตกก็ตก ใค่แดดก็แดด ทิ้งช่วงก็ทิ้งช่วง ขนาดนักฝน เฮามีแหล่งน้ำใส่มันเนาะ
บ่ทั่ว ตกบ่มีน้ำ
โอ้ มาใส่ลำไยนี่ โอ้ ฝนตกหำเนาะ
เลยว่า
สำหรับสวนนี่เปิ้นมีทุนเนาะ เปิ้นจะล้มลำไยแล้วเปิ้นก็จะเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว ปลูกหญ้า เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวปลูกก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะ แต่คนจะมาเยียะอย่างเปิ้นมันหายาก
ยาก ยาก ยาก
นะ มีแต่ความคิดแต่มันเยียะบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้ มันขาดหลวงพ่อ
แต่บ่าเดี่ยวนี้งัวราคาถูก มันน่าคิดนะ น่าเลี้ยงนะเนาะ
เก็บไว้
น่าคิดนะ คนตี้จะเลี้ยงงัว ตี้จะมือใหม่หัดขับนี่ แนะนำหื้อเลี้ยง ป้อเสื้อสีส้มมานั่ง มายืนเพ่ละ เอาหล่อๆ นี่กั๋นนะ <laughs> อันนั้น นั่นแหละ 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 อ่ะ ผมจะสัมภาษณ์เสื้อสีส้มก่อนเนาะ
ว่าจะ
ถ้าสมมุติว่าผมจะปลูกอะหยังสักอย่าง จะแนะนำลูกหลานเกษตรกรมือใหม่ จะแนะนำหื้อเยียะหยัง จะเกี่ยวกับผลิตผลเนี่ย แต่จะซัวะลำไย
ปลูกหยัง
ไอ้เก๊าฮวกไหวก่อ
เก๊าฮวกบ่ได้
บ่มาแหละ บ่มีมือ บ่มา
มันต้นบ่งาม
อ๋อ
ต้นจะบ่งามเลย มันอยู่ตี้ดอนเนาะ ไม้ฮวกต้องปลูกตี้ตึ๊ดน้ำ อ๋อ แต่ต้นใหญ่ยาว อ๋อ ปลูกตี้ดอนสูงนี่ เนินนี่มันลำบ่ใหญ่
ยูคาลิปตัสไหวก่อ
ยูคาลิปตัสนี่ใหญ่เร็ว
แต่ตลาดบ่มี
ตลาดบ่มี มีแต่เข้าหลัวกิโลอย่างเดียว
อ๋อ
70 ตังค์
อ๋อ โด ผ่อเนอะครับเนอะ เหลียวควันไฟจุ้งๆ
นี่คนภูเขา
นะครับ คุณป้อสองท่านนี่ก็มาเผา
เผาใบลำไย
เผาใบลำไย เผาต้นเป็นถ่าน
ลำไยเป็นถ่าน กำไรหมิ่น
ครับ กำไรหมิ่น นี่
จะปลูกไม้ฮวกก็ปลูกบ่ได้ ตี้มันเนินสูง ต้นบ่ใหญ่
หมายความตี้นี่นี่เลี้ยงงัวอย่างเดียวเนาะ
เลี้ยงงัวปลูกหญ้าอย่างเดียว
เหมาะสมละตอนนี้น่ะเนาะ อ๋อ แต่ว่าสวนต้านนี่ ปีนี้มีอนาคตอยู่เนาะ
ครับ
ปีนี้ถือว่ามีอนาคตเนาะ
มีอยู่ มันก็เป็นอยู่เนาะ
ถ้ากิโลสัก 20 บาทนี่อยู่ได้ก่อ
อยู่ได้อยู่เนาะ
นี่ก็มีลำไย เฮาบ่มี
ปีนี้นี่ตามหลักมันน่าจะ 40-50 มันบ่มีนะ
ราคามันบ่ถึง
มันบ่ถึง
เฮาขายได้แปง มันราคาคนซื้อมันบ่ถึง
บ่ เฮาบ่ ปีนี้ถ้าไผมีนี่ทำสีเอาลงตะกร้าเถอะ เพราะว่าอีหล่อนนี่ เฮาบ่ง้อ เฮาง้อตะกร้า
ตะกร้าบ่เกิน 25 บาท
กิโลนะ แต่มันก็ดีแล้วนะ ถัวเฉลี่ยกิโล 35 พุ้นนะ ถ้า 25 นี่นะ
เฮาจ้างคนงานคัดแหม
เปิ้นมาเอาหมด
กันว่าเขามาเอาหมดกิโล 20 กว่าบาทเนี่ย
เพราะว่าเบอร์ 1 เบอร์ 2 นี่เนาะ
สอง
เบอร์ 1 เบอร์ 2
เปิ้นว่าเบอร์ 3 หลังเนาะ
ผมผ่อนี่ยูคานี่ตัดจะไหวนะ สวนนี่นะ
ยูคานี่คืองามเร็ว
งามกะ
นี่ป้อมว้าวชุดนี้เนาะ
แต่ตลาดมันหัวไปเนี่ยอย่างนี้กันเนาะ
ตลาดมันอยู่ลำปางปุ้น
มัน
เป็นไม้อัดอย่างเดียว
อ๋อ ทำแบบเยื่อกระดาษ
เยื่อกระดาษ
ไม้อัดไม้หยัง
ไม้สักก็ซ้ำนานใหญ่อะ
ไม้สักนี่ถ้าว่ามันเจอแหล่งมัน แหล่งนี่บ่ใจ้ไม้สักนี่ มันเหี่ยงไม้เหี่ยงไม้ตึงเนาะ นะครับ แหล่งไม้สักมันต้องอยู่ปางถ้ำ วันนี้ก็โจคดีเนาะ รายการบ่านวยกั๊กได้มาปะผู้รู้ <laughs> นะครับ
ไม้ยูคานี่
ป้อใหญ่จากบ้านน้ำแว่น
เนี่ย บ้านน้ำแว่น
เป็นกุนหรือเนาะ ในนามของบ่านวยกั๊กก็ขอยินดีกับอี่ป้อตึงสองเน้อ ขอหื้ออี่ป้อนี่มีอายุมั่นขวัญยืน ถูกรางวัลที่ 1 เน้อ
สมพรปากเด้อเนาะ
นะ ปีนี้ก็ร่ำรวยละกะ
รวยกะ รวยล้านหนึ่ง
<laughs> คุณพ่อนะครับ เขารวย 1 ล้าน คุณพ่อครับ ขอดูล้านหน่อยครับ ขอดูล้านหน่อย
ล้านเดียว ถ้าถูกรางวัลที่ 1 ไม่ได้ 6 ล้าน พ่อได้ 7 ล้าน ก็มีอีกล้านหนึ่ง
<laughs> นะครับ ครับ ก็เป็นสิ่งตี้หมู่ลูกหลานเน้อ ตี้จะสร้างสวน ตี้เป๋นรุ่นมาอ่อนรุ่นใหม่นะครับ ก็แนะนำหื้อว่าลำไยนี่ถ้าบ่จ๋ำเป๋น ถ้าบ่เก่งจริง ก็บ่ต้องเยียะ
บ่ต้องปลูก
เพราะว่าบ่าเดี่ยวนี้อากาศมันบ่เหมือนเก่าแล้ว
เหมือนหลังแล้ว
สวนลำไยนี่มันจะต้องอากาศหนาวนะ มันถึงจะออกนะ
ต้องมีน้ำฝนด้วย
ต้องหนาว ต้องฝน เนาะ
ต้องกันฝน น้ำฝน กับความหนาว อันจะบ่มีดอกมีหน่วย
4-5 ปี๋มาแล้วมันบ่หนาวเนาะ
บ่หนาว
ถ้ายิ่งหนาวยิ่งออกเนาะ หมอที่สั่นดึงๆ ดึงๆ โอ้โห
หมอดอยห่มผ้าไว้เนาะ เนี่ย เขาองค์จุ่งไว้นั่นนะ นั่นนี่ หามดีหามซ้ายออก
บ่าเดี่ยวนี้มันหนาวเหมือนกันนะ หนาวมันบ่มีหมอกมีหมู่ มันเลย ลำไยเลยบ่ออก มันหนาวแฮงนี่
มันจะใดก็บ่ฮู้ มันจะหนาวไปตังบนติ๊กๆ คือแกนโลกถ้าจะเอียง เอียง เพราะมันจะ บ่าเดี่ยวนี้ตังจีนจะเริ่มหนาว แต่ก่อนหนาวเหน็บ บ่าเดี่ยวมันตังจีนมันอาจจะหนาวอุ่นๆ แบบเมืองเหนือเฮา เฮาจะฮ้อนจะไล่กั๋นไปเนาะ อันนี้ก็บอกว่ามันเกี่ยวกับ เฮาแก้บ่ได้เนาะ
แก้บ่ได้
แก้บ่ได้ หมดปัญญา
แก้บ่ได้ แก้บ่ได้
หมดปัญญา เหลือไว้แต่ความทรงจ๋ำดีๆ
ทรงจ๋ำดีๆ นี่
ผลไม้ลำไย ถ้าจะอี้แหม 10 ปี๋หายไปจากเมืองเหนือ
มีแล้ว
เนาะ
ก็อย่างอี้นะ หายแน่นอน
นั่น ก็น่าเสียดายนะครับ ถ้าว่า
ทุเรียนเฮาก็ ตี้เฮาบ่หื้อ พื้นที่เฮาบ่หื้อ
ทุเรียนนี่เกยเยียะแล้ว มันบ่ใหญ่
โอ้ บ่ได้เลย
ใช่ ก็บ่าเดี่ยวนี้ทางเลือกก็หวังว่า ขอหื้อฝนลงดีๆ เนาะ แล้วก็
ฝนอย่างเดียว
ฝนอย่างเดียว รอสายฟ้าสายฝน จุดบั้งไฟปู๋จาพญาแถนก่อน นี่ ตึงสองไปแอ่วงานบ้องไฟก่อ บ่ได้ไป โอ้ ต้องไปนะ ฝนจึงจะขึ้น <laughs> ฝนจึงจะลง <laughs> คุณแม่ได้หยังพ่องมาวันนี้
ได้หยัง
นะครับ คุณแม่ก็อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ ได้แต่หลัวกับถ่านปิ๊กบ้านเนาะ ขอได้รับความขอบคุณจากรายการบ่านวยกั๊กตึงสามท่านนะครับเน้อ ขอคุณป้อคุณแม่ตี้เข้ารายการบ่านวยกั๊ก ขอหื้อท่านอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา หลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสนนะครับเน้อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณ